มาออกแล้วขณะนี้โทนทมิฬและเกียรติศักดิ์ศรี บุญคุณแผ่นดิน เกียรติศักดิ์ศรี บุญคุณแผ่นดินโทนทมิฬ เกียรติศักดิ์ศรียังนำครับตามมาด้วยบุญคุณแผ่นดิน เคเควินอีกมาครับเคเควินขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ขณะนี้เกียรติศักดิ์ศรี บุญคุณแผ่นดินโทนทมิฬขยับขึ้นมา เกียรติศักดิ์ศรีบุญคุณแผ่นดินโทนทมิฬ บุญคุณแผ่นดิน บุญคุณแผ่นดินนำครับตามมาด้วยเกียรติศักดิ์ศรี บุญคุณแผ่นดินเกียรติศักดิ์ศรีโทนทมิฬโทนทมิฬขยับขึ้นมา บุญคุณแผ่นดิน โทนทมิฬเกียรติศักดิ์ศรี